สวัสดีครับ พบกับ Lanna Oriental Tour ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็อยู่ในช่วงวิกฤตโควิดครั้งใหม่นะครับมันก็เลยทำให้ช่วงเทศกาลที่ผ่านมาสงกรานต์ก็ถูกงด หลายๆอย่างก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับ ส่วนมันจะส่งผลกับเชียงใหม่ยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูไปตามไปดูกัน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ประตูช้างเผือกนะครับ ประตูช้างเผือกเนี่ยทุกทีเนี่ยถ้าเป็นเวลาเมษานะครับ ก็จะมีการเล่นสงกรานต์กันบริเวณคูเมืองแถวนี้นะครับ แล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีร้านขายอาหารที่ตลาดช้างเผือกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เขาก็ยังไม่เปิดกันนะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าบรรยากาศเนี่ยมันเงียบเหงากว่าปกติมากๆนะครับ เพราะปกติเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยถ่ายรูปกันอยู่บริเวณคูเมืองกันเนี่ย เพราะว่ามันจะมีดอกคูณเลยเนี่ยออกดอกกันเต็มไปหมดเลย ก็เนี่ยนะครับก็เป็นบรรยากาศของละแวกของโรงแรมของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งครับ เป็นที่เรียกว่าเป็นละแวกที่ว่านักท่องเที่ยวชาวยุโรปชาวอเมริกาเนี่ยเขานิยมไปกัน เดี๋ยวตามไปดูครับผม ครับผมนี่ก็คือเป็นอีกย่านหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คือประตูท่าแพครับ ปกติเนี่ยก็จะมีการมาถ่ายรูปเช็คอินลง IG ลง Facebook กันที่นี่นะครับ แล้วดูสิครับเนี่ยเหงาเหงานกยังเหงาเลยครับ ไม่มีงานทำกัน <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระสิงห์นะครับ ซึ่งอยู่ในละแวกเดียวกับโรงแรมของเรานะครับ ซึ่งจะบอกว่าเงียบเหงาไหมก็คงเงียบเหงามากครับ สังเกตได้จากข้างหลังผมตรงนี้นะครับ ที่เคยเป็นร้านขายพวกดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปิดหมดเลยนะครับดูบรรยากาศรอบๆ นี่คือบรรยากาศภายในวัดพระสิงห์ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับก็คือจุดที่เรายืนอยู่นี่ครับ เป็นหน้าพระพุทธรูปครูบาศรีวิชัยครับผม ซึ่งตอนนี้เครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนต่างๆ ก็ไม่ได้มีเลย ก็เงียบเหงายันวัดเลยครับผมก็นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่เพียงส่วนหนึ่งที่ผมพาไปดูนะครับ ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพิษโควิดรอบนี้มันร้ายแรงขนาดไหน ก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่ยังชมอยู่เนี่ยครับเริ่มจากการดูแลตัวเองนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยหมั่นขยันล้างมือบ่อยๆ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการชุมนุมในที่คนมากๆนะครับ เราก็จะหวังว่าถ้าเราผ่านวิกฤตนี้ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้กลับมาท่องเที่ยวด้วยกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าต่อไปถ้ามีคลิปอะไรเนี่ยมันจะแจ้งเตือน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย